ทีครับ จักบาทบ่นี่ มีเรื่องสิบอกให้ฟัง เอฟ ซี อ่าขี่รถมาครับทาง ผ่านมานี่แหละ เจอป้อมตำรวจครับ เจอป้อม จักบาทเต็มแล้วบ่ อันนี้เราก็ย้ายสัมภาระนะครับย้าย เก็บของมาเต็มรถเลยครับ ถ้าเป็นสิบล้อนี่ตายเลยครับมากมาได้แท้นี่มันเป็น สิบสองล้อครับนี่ตะแกรงแตงข้าวสารครับ ปั๊มลม ถังอัดจระบีครับ ไปเจอเจอตำรวจครับ เจอตำรวจ ตำรวจโบกอยู่ไฟแดงผมว่าเอ้าผมไม่ได้ผ่าไฟแดงไม่ได้อะไรครับโบกไปยังไงจะไปไหน เรียกผมเข้าไปในป้อมครับเรียกผมเข้าไปในป้อม อ่า แล้วก็ไม่พูดไม่จาอะไรจะเอาเท่าไหร่ผมก็เลยถามอย่างเงี้ย แล้วแต่จะให้ผม ผมไม่มีตังค์สักบาทครับผมไม่มีตังค์ติดตัวแม้แต่บาทเดียว ผมบอกโอนได้ไหมโอนไม่ได้มันก็เป็นหลักฐานนี่ผมบอก ก็เลยขึ้นมาขอตังค์บาทบาทก็ไม่มีเงินสักบาท แรก ร้อยหนึ่งก็เอาบอก <laughs> ร้อยตีผมนะครับมีดาวนะครับมีดาว ร้อยตี ผมบอกจะให้ผมทำไงบอก นี่เนี่ยตรงนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม บอกเงี้ย มีตู้ เอ ที เอ็ม ให้ผมไปกดไปกดมา ให้ผมไปกดมาผมบอกกดได้ไงผมไม่มีบัตรผมมีแต่แอปโอนเงินมันโอนไม่ได้มันก็เป็นหลักฐานดิผมก็ซวยดิว่าซั่น แล้วจะให้ผมทำไงผมไม่มีเงินอย่างเงี้ย ยืนมึนอยู่บ่ปากบ่เว้า แล้วธนาคารอะไร กรุงเทพครับว่าซั่น มันโอนไม่ได้นี่ต้องไปตู้ดิสิพาเขาไปกดเงิน สิพาไปกดเงินไหมเออผมถามหน่อย ศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจมันมีบ่เงินร้อยหนึ่งนี่แม่สิพาไปกดเงิน ผมบอกผมไม่มี เอ ที เอ็ม ผมมีแต่แอปถ้าสิเอาก็เอาสิโอนให้ ถ้าจะเอาน่ะแต่ความผิดก็เขาไม่ได้ตั้งด่านไม่ได้อะไรครับเขาโบกอยู่หน้าไฟแดงเฉยๆนี่นี่คือเรื่องจริงครับ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับแล้วก็ โอ้ผมบอกว่า ศักดิ์ศรีผมมีเลย ตั้งร้อยตีนะ ติดยศร้อยตีอย่างดี นี่ครับ ก็สุดท้ายนะครับผมก็ขอผมขอล่ะ สุดท้ายก็บ่ได้ยักบาทครับ <laughs> ผมบอกเซียวกับเอาเรื่องว่า ผมไม่มีผมบอกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้พกตังค์ติดตัวสักบาทเลย มันก็สมัยแอปเนาะสมัยโอนเงินเขาก็ไม่กล้าเอาเอง นี่แหละพี่น้อง สิงรถบรรทุก ผิดผมก็ยอมรับผิดผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้เถียงเลยว่าผมผิดเรื่องอะไร แล้วก็ไม่ได้ให้ข้อหาอะไรแต่จะขอตังค์เฉยๆครับขอตังค์ ร้อยหนึ่งก็เอาครับผมแบบ มันจะไหนเนาะมันสินไรไม่ตอบมันนั่นบอก เออจะจับผิดอะไรก็ไม่ได้ว่าไฟแดงผมก็ไม่ได้ผ่ารถภาษีแล้วก็ต่อครบจะว่าแต่งจะว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าครับจะเขียนใบสั่งก็ไม่เขียน ถ้าเขียนก็มีความผิดอีกเนาะ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเนาะ ปล่อยฟัง <laughs> ไอเราก็เต็มใจจ่ายอยู่ไม่ได้ว่าเราก็รู้ว่าผิดถ้าจะเอาจริงเราก็ผิดครับเขาก็หาที่ผิดให้เราจนได้นะครับเนาะ ก็สุดท้ายผมก็ยกมือไหว้ขอผมให้ผมแหละผมบอกปล่อยผมผมไม่มีสักบาทจะเอาผมก็จะโอนให้ก็ไม่เอาอีก ก็เลยต้องยอมครับนะ